ไอ้ไปไหนสัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอู่มันเลยไอ้เหี้ย
ออกโกโก
ไอ้เหี้ยกดโวย
โหวตมันโหวตมันลิดโหวตมัน
โหดไปเลย
กูเป็นกูเป็น
โอ้เกินไป
กูเป็นนับ1 ถึง 10 1 2
โอ้ยเร็วเกินเร็วโพด
หวานเนี่ย
4 5 6 7 8 9 10
เร็วโพด
เร็วไปเร็วไปเร็วไป
ไอ้เฮ้ยรีบเกินรีบเกินไอ้เหี้ยรีบเกิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ 10หรือสอง
เร็วเกิน
เจอกัน
นี่มึงนับหรือมึงอะไร
กูหนีแล้วกูหนีไปไกลเลยเหี้ย
กูไม่ทำ quest ไอ้เหี้ย
กูจะหนีไปไกลเลยสัตว์
วิ่งเอาตัวรอดละ
เหี้ยตัวรอด
quest เยอะชิบหาย
ไอ้คนสร้าง quest มาไว้
โอ้
ไอ้เหี้ย
เลย
โหโคตรเหลี่ยมเลยสัตว์
ปิดไฟด้วยโคตรเหี้ยเลยสัตว์
เอ้ยปิดไฟด้วย
โคตรเหลี่ยมอะครับ
ไอ้เหี้ยเกินไป
โคตร
เหี้ย
โคตรเหลี่ยมอะ
ทุกเททางสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เหลี่ยมจัดเลย
ใจสัตว์
เอาหมดเอาหมดกลัวหมด
กูไม่ทันไม่ทัน
เหี้ยไม่ชอบสีนี้เลย
เอารีบไอ้เวน
แล้วอะเกือบไปแล้วอะ
โอ้ย
ทำไมกูอยากเป็นมั่งอะกูอยาก
ไอ้กูไม่ได้เป็นเดี๋ยวว่า
กูเป็นไอ้สัตว์
เป็นมั่งอะ
หัวไข่วะ
กูเป็น
อยากเป็นมั่งอะ
ใครเป็น
กูเป็น
ไอ้อูเป็น
ไอ
หนึ่ง
ไงขี้โกง
ชิ้นนี่แม่งขี้
สอง
เกิน
โกงอะ
เหี้ยฆาตกรขี้โกง
สาม สี่ห้าหก
ฆาตกรขี้โกงไอ้เหี้ย
เจ็ด แปดเก้าสิบ บ่นเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยม
ยังไม่นับ ถึง10เลยสัตว์เดินเลยสัตว์เอ้ย
เหี้ยมันถือว่าเป็น
ขี้โกงไอ้สัตว์เอ้ย
โกง
ไอ้เหี้ยเป็นคนกรี๊ดเลยสัตว์เอ้ยเป็นคนกรี๊ด
กูเพิ่งโหลดไฟล์เอง
โดนไฟโดนไฟโดนไฟ
โอ้โห
ไหนกันนะ
โดนไฟ
สีเลยเป็นสีเลยเป็น
อุ้ย
ไม่บอกไม่บอก
สีแดงสีแดง
เอลิสอยู่ซ้ายบนเอลิสอยู่ซ้ายบน
เอา
เอลิสเอลิส
ใครนะใครนะใครนะ
เออ
นี่เดี๋ยวนี่ไหนเหี้ยไม่
ใครตามเนี่ย
มัวแล้วไอ้มัวแล้ว
ยายยายมึงจะทำเราแพ้สัตว์เด็กเหี้ย
ใครตายอะ
ไอ้เหี้ยกูทำ quest รูดบัตรผิดว่ะ
เหี้ยอยู่ไหนกันนะ
ทำไม่ได้ว่ะ quest รูดบัตร ไอ้เชี่ยตกใจ
เฮ้ยเขาทำอะไรในห้องไฟอะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้เมื่อกี้กู
เฮ้ยอย่าไปทางนั้น
เชี่ยมีคนตามกูมาเพื่อนเพื่อนมีคนตามกูมา
ไม่เอาไม่เอากูไปแล้ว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 
รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้ไม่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 รู้
ไปแล้วกูไปแล้วโอ้ยเฮียโขเฮียศพเก็บไปหมดเลยสัตว์เอ้ย
เอ้ยศพแม่งเกินเกินไอ้เหี้ยกูวิ่งผ่านแล้ววิ่งหนีเลี้ยวมาอยู่แล้ว
เฮียกูสงสาร
อย่าฟังเสียงนะไอ้สัตว์
วิ่งเหยียบศพด้วย
ยิด
แค่ฟังเสียงก็เหี้ยละ
ใครฟังเสียงตีนวะ กูเสร็จจังวะไอ้เฮียเอ้ย
กูยังเลย
ตกใจตกใจตกใจไอ้เหี้ยเวฟ
นี่อะไรแบบวะ
กูเองกูเอง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้
มันเนาะมันเนาะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ลงไปไอ้ลงไปอยู่ข้างล่าง
มันเนาะ ชิบหายชิบหาย
อูจูอูจูอูจู
อยู่ไหนกันวะ
แบบว่ากูต้อง
ไอ้กูว่ากูเสร็จแล้วกูภารกิจกูเสร็จแล้วภารกิจกูเสร็จแล้ว
speed รู้ไหม อันนึงอันนึง ไอ้เชี่ยเอ้ย
กูว่ากูเสร็จแล้วกูว่ากูเสร็จแล้ว
เมื่อกี้กูเดินมาเจอหน้าพอดี
เอ้ยแก้คอมมูดิแก้คอมมูแก้คอมมูเร็ว
แก
เฮียนี่มันจุดมันก็รู้ดิสัตว์
รีดไอ้รีดไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวแจ็ค
รี cooldown หน่อยรี
เอ้า
เอ้า
cooldown หน่อยรี cooldown หน่อย
มึง ไป หมด กูเดาทำ
ปีทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอเค
ไอ้จัดเอ้ย
เฮียนี่มันการถูกไงโกงมาโกงกลับไม่โกง
เหี้ย
ก็เอามากองกับ
ไม่โกงหมดแม่งเลย
ไอ้นี่ผีเหลี่ยมต้องโหวตละ
สัตว์เฮ้ยภารกิจจะเสร็จยังกูเสร็จแล้วเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เหลืออันนึง
มึงจะเหลี่ยมใส่
เหลือเต็มเลย
มึงจะเหลี่ยมใส่กูเหรอวะ
วิ่งไปทำดี
โอ้ยไก่เกินเนี่ย
กูวิ่งทะลุกำแพงไม่ได้
มึงจะเหลี่ยมใส่กูจริงเหรอวะไอ้สัส
เออมันคอมมูแก้คอมมูแก้คอมมู
คอมมูเหี้ยอะไรไอ้สัสไปไหนแล้ววะ
คณะหมูเหรอ
เออไม่นับเหรอไม่นับอะไรเลย
เอ้ยนับกันดี
อ้าวไอ้เหี้ยกูลืม
เนี่ยโอ้โหเหลี่ยมเกิน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้ว
ดูสภาพ
ดอกไอ้เหี้ยให้กูเดินเล่นก่อนดีครูดามก็ยังไม่มีป่ะวะ
เฮ้ย
เว้ยทำอะไรฮิวไปอะไรไอ้เหี้ย
ส้นตีน
ไม่ได้อิเล็กทรอนิกส์มาไง
หนีหนี
กูโชว์ให้ดู
หนี หนี
ซ้ายขวาอุ้ย
เสร็จแล้ว
อุ้ย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
กูเหลือเยอะเลยสัตว์
กูเสร็จแล้วโอ้ยเหี้ย
โอ้
โอ้โหปิดประตู
เหลือ
ย
ใส่กรอีดอกปิดประตูใส่กร
อันเดียวกูเหลืออันเดียวกูเหลือ อันเดียวกูเหลือ กูเสร็จแล้ว
ไอ้ไปไหนสัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอู่มันเลยไอ้เหี้ย
ออกโกโก
โกงมาโกง
อันนี้ก็ไม่กดต่อ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกดโวย
เวิร์ดวันเวิร์ดวันลิทเวิร์ดวัน
โหดไปเลยโกงแม่งเลย
วันวันวันอู่วันอู่ ไอ้อู่มึงยืนนับเลยนะไอ้เหี้ย ยืนนับก่อนนะ แล้วมึงกดแล้วเหี้ยอะไรกูไม่ไหว โคตรเหี้ยไอ้สัส เหี้ยหัวตัวเองพ่อมึง
ถามหมดกันด้วย
เกลียด
ไอ้เหี้ย
quest ดาวน์โหลดอ่ะ
เดี๋ยวเราไปไหนอีกเนี่ย